สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำรายการขายและคืนสินค้ากันนะครับโอเค ก่อนไปนี่ผมทำรายการขายก่อนครับ หมาโตครับ2กิโลครับผม3กิโลครับ กด นมแพะ ถ้ามีเครื่องสแกนนะครับ สแกนจากสินค้าได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะ ทำรายการขายให้มีข้อมูลเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลเข้าไป 4 รายการครับ645 บาท เช่นเดิมครับ กด Enter ครับ ง่ายๆครับ รับเงิน 700 ครับ กด Enter ครับ บิลออกมาครับ ลองมาดูบิลกันครับ ยอดเงินตรงครับ เงินทอนตัวใหญ่ แล้วก็ทอนเงินให้ลูกค้าตามนี้ โอเค มาเข้าถึงหัวใจหลักของคลิปนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าพี่ซื้อไปเกิน หรือว่าซื้ออยากจะคืนเนี่ย ถ้าทาง ลูกค้าต้องการคืน ให้กับทางลูกค้านะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่หน้าคืนสินค้าได้ครับ โดยขั้นตอนง่ายๆเลยครับ เห็นไหมครับ มี 4 รายการมาดูใกล้ๆนะครับ เอาเครื่องสแกน เห็นไหมครับ เดี๋ยวนี้แถมเป็นไร้สาย โอ้สบายครับ โอ้ยิงยังไงก็สบายครับ ก็ยิงไปที่ใบเสร็จได้เลยครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเลขเลยตาม ใบเสร็จที่ลูกค้ามาคืน ลูกค้าบอกว่าต้องการคืนนมแพะครับ ก็คือหมาโต1กิโลเมื่อกี้ซื้อไป3กิโลครับ ต้องการคืนตรงนี้จำนวน1รายการก็กดดับเบิลคลิกครับ ต้องการทำรายการ คืนสินค้านี้หรือไม่ ถูกต้อง เมื่อกี้ลูกค้าซื้อไป3ครับ จะคืนจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ ลูกค้าขอคืน1ครับ1ครับผม กด1นะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดครับว่าเป็นหมายเหตุที่เราจะได้จำไว้ ลูกค้าเปลี่ยนใจลูกค้าเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจผมเท่านี้ครับ ดูนะครับ ดูตรงเลขตรงนี้นะครับ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยครับ มาดูใกล้ๆได้เลยนะครับ เลข3นะครับ ผมก็กดแล้วเปลี่ยนใจก็จะเหลือ2ครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย คืนสินค้าเป็นชิ้นจะคืนทั้งหมด จะลบบิลก็ตรงนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ หน้าคืนอยู่ตรงนี้ เราไม่แยกรายงานไปที่อื่นให้งงครับ ดูรายงานตรงนี้ได้เลยครับ เห็นไหมครับ วันนี้มีรายการคืนมา2คน ลูกค้าเปลี่ยนใจซื้อเกิน1คน ง่ายๆครับ ดูตามช่วงเวลาเป็นมูลค่าเท่าไหร่ครับ เพียงเท่านี้ครับ หรือจะแสดงบิลภายในวันว่ามีบิลอะไรบ้าง เราก็สามารถที่จะรับคืนสินค้าจากลูกค้าได้เลยครับ อย่างกรณีนี้ก็ดับเบิลคลิกคืนสินค้า ง่ายๆครับ พอเราคืนเสร็จแล้วเราก็สามารถพิมพ์บิลย้อนหลังได้ด้วย เห็นไหมครับ เราก็สามารถมาออกรายการบิล พกรับคืนสินค้าได้อย่างง่ายดายนะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับก็คือสามารถใช้เครื่องสแกนเนอร์ไร้สายเพราะเราจัดแถมไปในเซตนะครับ ก็วิธีการคืนสินค้าง่าย ๆนะครับ ทั้งดูรายงานอยู่หน้าเดียวจบครบ ใช้สแกนยิงจากใบได้เลย ก็คลิปนี้ การคืนสินค้านะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับผม
BKRENT มั่นใจในบริการ ดูแลยาวนาน อยู่คู่ธุรกิจคุณ